สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ้ตุ่มก็พามาชมรถอัดฟางนะคะ พี่น้อง ดูฟางก้อนของเจ้ตุ่ม นี่ก็ประมาณเมตรยี่สิบ ฟางหนาก็ก้อนใหญ่ก้อนยาวนะคะ พี่น้อง ฟางเขาสวยๆฟางสีขาว ฝนยังไม่ลง ฟางก็ยังก้อนขาว มันเมตรยี่สิบอะพี่น้อง ฟางเขาหนามีก้อนใหญ่ๆ อันนี้ก็เล็กหน่อยหนึ่ง อันนี้ก้อนใหญ่ ทั้งใหญ่ทั้งยาว เราวิ่งเราวิ่งได้ด้านเดียวนะพี่น้อง เพราะวิ่งข้ามมันล้มมันสวนกลับ ตีรถไปไปด้านหนึ่งวิ่งทำงานได้ด้านเดียวโอ้ทั้งใหญ่ทั้งยาวพี่น้องเมตรยี่สิบ ทั้งใหญ่ทั้งยาว ฟางเขาหนาได้ก้อนเยอะก้อนถี่ บรรยากาศทุ่งนาก็จะประมาณนี้ อากาศ อ่า มันเขาเรียกว่าอะไร ลมหนาวมาค่ะพี่น้อง ลมหนาวมา ลมก็จะแรงหน่อยหนึ่ง อากาศก็จะเย็น ลมพัดต้นไม้ ลมพัดต้นยูคา โอ้ปลิวสวยเลยพี่น้องอ่อน เอวอ่อนเอวหวานเลยต้นยูคาลมพัด ชมบรรยากาศทุ่งนานะคะพี่น้อง ฟางออกละปุ๊ก็คือก้อนฟางเลย <laughs> ก้อนฟาง ก้อนฟางถี่มาก ฟางเขาหนาก้อนฟางก็จะถี่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอทุกคนมีความสุขนะคะสดชื่นสว่างร่ำรวยกันทุกคนทุกท่าน ทำการสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสำเร็จทุกประการคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองนะคะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านค่ะ วันนี้ก็พามาชมการอัดฟางนะคะ ลมแรงนะคะพี่น้องลมแรง ขณะนี้ก็บ่ายโมงกว่านะยืนตากแดดถ่ายคลิป <laughs> เอ้ยพี่น้อง คนทำคลิปเนาะ อยากได้คลิปไปฝากเพื่อนๆ ก็ยืนตากแดดถ่ายคลิป โอ้ยลมแรงค่ะพี่น้อง ลมแรงมาก บรรยากาศการอัดฟางนะคะพี่น้อง
แตกแตก
แตกไปเคลียร์ก้อนแตกให้เข้าก่อนพี่น้อง เคลียร์ก้อนแตกให้เขาก่อน ขอบคุณนะคะทุกท่าน เคลียร์ก้อนแตกให้เขาก่อนเด้อ เคลียร์ฟางก้อนแตกให้เขาก่อน ฟางอู้ฟางเส้นเล็กสวยจังเลย อ้าวมันแตกเยอะขนาดนี้เชียวหรือ สามสี่ก้อนเลยเชียวหรือ ฟางแตกพี่น้องเคลียร์ฟางก้อนแตกให้เขาอัดใหม่ก่อน ดูแตกก้อนหนึ่งก็ได้เยอะนะเนี่ย ดูก้อนหนึ่งนะ ไปให้มันอยู่ฝั่งเดียวกันพี่น้อง แตกสามก้อน เคลียร์ฟางก้อนแตกไปให้เขาอัดก่อน โอ้แตกสามก้อนก็ได้เยอะนะ ฟางก้อนหนึ่งได้เยอะมาก เคลียร์ฟางให้เขาก่อนพี่น้อง ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ค่ะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ